มันก็สวยดีนะคะ ประติมากรรมน้ำแข็ง เหมือนในเพลงสมัยก่อนเลยเนาะ ปราสาทน้ำแข็ง ตอนนี้พักเที่ยงนะคะ กำลังจะเดินไปไปรษณีย์นะคะ เพื่อไปโอนเงิน ค่าส่งของ ค่าของนะคะ พอดีสั่งมะม่วงนะคะ แล้วก็ต้องไปโอนเงินให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็เขาถึงจะส่งของมาให้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ มีกำแพงหิมะด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ไม่มีรถเข้ามานะคะ ก็อาศัยคนเดิน แล้วก็คนแถวบ้านนะคะ มาช่วยไถให้เป็นทางแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถนนใหญ่ก็จะมีรถมา เขาเรียกรถเกรดหิมะใช่ไหมคะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ ขาวไปหมดทุกที่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ นี่นะคะ โยเนซาวะกิว เสนอภาษาญี่ปุ่นคำว่าคอรอกเกะนะคะ ก็คือไอ้ที่สีน้ำตาลกลมๆอันนั้นแหละนะคะ นี่นะคะ เขาจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม โยเนซาวะกิวคอรอกเกะเนาะ แล้วก็โยเนซาวะกิวนะคะ ก็คือเนื้อโยเนซาวะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโยเนซาวะคาราอางินะคะ ก็คือไก่ทอดนั่นเองนะคะ น่านวันนี้นะคะ มีภาษาญี่ปุ่นสามคำแล้วนะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็จำให้ได้นะคะ สามคำเองนะคะ こんにちは。かわいいですね。นะคะ ฝั่งนั้นเป็นกำแพงสูงจริงๆนะคะ ดูดิ เป็นกำแพงหิมะเลยอะ เห็นไหมคะว่าข้างล่างจะเป็นสีดำ คือจะแข็งนะคะ คือมองดูตรงนี้ก็รู้ใช่ไหมว่า ที่เป็นสีๆไม่เหมือนกันเลยนะ ข้างล่างก็จะแข็งมากนะคะ ข้างบนก็จะแบบสีแบบออกขาวๆใช่ไหมคะ อันนั้นคือยังไม่แข็งเนาะ เหมือนเป็นเนื้อเนียนๆหน่อย เหมือนครีมใช่ไหมคะ ทุกคนที่นี่นะคะ ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ ตอนเช้าปกติขับรถมาทำงาน 15 นาทีนะคะ รถติดถนนลื่นนะคะ จะต้องออกจากบ้านก่อนเวลานะคะ ก็เผื่อเวลาไว้สักประมาณ 30 นาทีอะค่ะ ทุกครั้ง อันนี้โรงเรียน ก็ไม่เหมือนโรงเรียนเนาะ <laughs> เป็นสีชมพู นี่ค่ะ ดูตรงนี้ ขาวไปหมดเลยอะเอาจริงมันก็เย็นนะ จนชินแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ใส่ถุงมือก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็คงจะไม่ได้ขายนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ truck food เหรอคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น post office นะคะ ก็จะเป็นไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เป็นแบงค์ด้วยนะคะ เป็นธนาคาร แล้วก็เป็นไปรษณีย์นะคะ อยู่ด้วยกันเลยนะคะ ธนาคารก็ยูโจนะคะ ก็เป็น post office นะคะ งั้นเข้าไปโอนเงินก่อนนะคะ เพื่อเป็นมารยาทนะคะ เราจะไม่ไปต่อตรงตู้นะคะ เขาจะให้เรามาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ไปยืนต่อหลังตรงตู้ไปรษณีย์นะคะ เหมือนเป็นการเสียมารยาทนะคะ เขาจะให้เรามารอตรงนี้นะคะ เพื่อต่อแถว ไปกดเงินนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ค่อนข้างจะมีการแบบว่าไปรษณีย์เนี่ยคือเยอะมากนะคะ เมื่อก่อนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่อยู่เนาะ ที่ไทยยังไม่มีเคอรี่ยังไม่มีขนส่งแบบสะดวกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยคือมีมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยเขาจะส่งไปรษณีย์หมดเลย เนื้อสัตว์ผลไม้เป็นของฝากเนี่ยนะคะ เขาจะสั่งกับไปรษณีย์ เมื่อก่อนแม่สามีแนนเวลาจะส่งของให้ญาติหรือว่าส่งของให้ลูกสาวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เขาจะมีส่งไปให้ที่บ้านแหละนะ มีเป็นเหมือนโบรชัวร์ไปให้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถมาสั่งที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่อย่างเป็นเนื้อสัตว์เป็นฤดูนะคะ ช่วงนี้จะเป็นส้มใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็จะมีส้มเนาะ มีสตรอเบอรี่ มีส้ม มีสตรอเบอรี่ แล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยคือเนื้อสัตว์ที่นี่นะคะ ของจังอำเภอเนี่ยคือมีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เวลาถ้าส่งไปให้ใครเป็นของขวัญอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบประทับใจนะคะ เพราะว่าเป็นของอร่อยของขึ้นชื่อใช่ไหมคะ คนญี่ปุ่นจะค่อนข้างใช้บริการขนส่งไปรษณีย์นะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งที่ตกลงมาจากด้านบนนะคะ ที่แอนเคยถ่ายให้ดูคลิปก่อนเนาะที่มีแบบเนาะที่เป็นอย่างเงี้ยหุยน่ากลัวมากเลยอะไอ้ที่เป็นแหลมๆเนาะมันตกลงไปมันก็เสียบเข้าไปในนี้นะคะ ดู นี่นะคะ น้ำแข็งถ้าตกลงมาไม่ตายได้ไง <laughs> ถ้าโดนหัวใครอะเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูดูดูแต่ละแท่งแต่ละท่อน ตรงนี้ใช่ไหมคะที่มันตกลงมาเนาะมันคือน้ำแข็งนี่เองนะคะ คือหนามาก นี่นะคะ ใครเอาขวดมาทิ้งตรงนี้เนี่ยสกปรกจังเลย นี่นะคะ คือแบบใหญ่มากเอาจริง ไม่ตายก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะ ใหญ่จริงๆอะดู เท่านี้นะคะ แต่ว่าทุกคนที่นี่ก็มีสัญชาตญาณนะคะ ก็คืออยู่ที่ไหนก็ชินกับที่นั่นนะคะ เวลาเราไปไหนเราก็จะเดินก็จะดูนะคะ ดูเหมือนกัน แต่อันนั้นอะข้างบนคือแบบหนามากนะคะ น้ำแข็งที่ยังไม่ตกลงมาเนาะน่ากลัวมากเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตรงลานจอดรถใหญ่ๆเขาก็จะมาขนกันไปอย่างนี้นะคะ ไปทิ้งที่อื่นนะคะ ไม่เพราะว่าไม่มีที่จอดนะคะ ก็จะอย่างนี้นะคะ คือทำงานกันตลอดนะคะ ช่วงหิมะก็เป็นช่วงเวลาที่ลำบากช่วงหนึ่งเลยนะคะ วันนี้พระจันทร์สวยมากเลยเห็นไหมคะ อยู่ไกลๆโน่นこれは一回で10万ですか
うん、10万以上かかる。
เอ๊ะขนหิมะครั้งละประมาณ30,000 บาทนะคะ อันนี้คือถามกับเทนโจซังนะคะ
10万どころじゃない、もう15万近くか。
15万ประมาณ45,000นะคะ แพงมาก แค่กองเดียวนะคะこれは一年は何回くらいですか
多分あともう一回やらないと。
あ、もう一回そうですね。今年がなんか雪いっぱい。
もう2回、もう2回、3回やらないと。
ああ。
雪に溶けるか。
そうですね。今年多いだから10回ぐらいじゃないですか。
一回やったら大変だ。雪道路を待つにもう一回やらない。
ああ、そうですね。お客さんいっぱいからね。
カードを入れてください。
ただいま。ただいま。
この美味しそうなやつ。